มาแล้วนะคะ เลขมหามงคลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เลขรถพระที่นั่งส่วนพระองค์ ที่ทรงใช้เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ตำบลกกธนู อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะว่าเลขทะเบียนรถพระที่นั่ง ได้ออกตรงๆและออกต่อเนื่องบ่อยมาก ถ้าใครที่ตามเลขรถพระที่นั่งของกรมสมเด็จพระเทพในแต่ละงวด จะรู้เลยว่าเข้ารางวัลค่อนข้างที่จะบ่อย และสำหรับในงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเยี่ยมนางสาวจำลองนกยิ้ม และราษฎร ตำบลโก่งธนู อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยนางสาวจำลองนกยิ้มนะคะ มีอายุอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ปี เป็นสมาชิกโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้รับพระราชทานพันธุ์ผักที่ผลิตโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืช จักรพันธ์เพ็ญศิริ ของมูลนิธิชัยพัฒนา และเป็นต้นแบบของการปลูกทุกอย่างกินเอง กินทุกอย่างที่ปลูก หากมีเหลือก็แบ่งปัน มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ออกกำลังกายด้วยการดูแลแปลงผัก ปลูกผักสวนครัวทุกวัน สามารถพึ่งพาตนเองได้จนถึงทุกวันนี้ ในการนี้สมเด็จพระเทพได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดลพบุรี ด้วยรถยนต์พระที่นั่งส่วนพระองค์หมายเลขทะเบียน หนึ่ง ดอเด็ก สี่เก้าศูนย์ห้า ซึ่งเหล่าคอหวยเองก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะนำเลขมหามงคลเหล่านี้มาตีเป็นเลขเด็ด ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยเหล่าคอหวยได้พากันวิเคราะห์เลขสองตัว ได้ เก้าเจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่ห้า เก้าศูนย์ เก้าห้า ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า และ หนึ่งห้า เน้นๆเลยนะคะคือ ศูนย์ห้า และในส่วนของเลขสามตรงๆ คือ สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าห้า เก้าศูนย์ห้า และ หนึ่งสี่เก้า สามารถนำเลขรถพระที่นั่งของกรมสมเด็จพระเทพไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ยังมีเลขมหามงคล เลขวันสำคัญเป็นเลขเด็ดที่เราจะพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเลขวันสำคัญของประเทศไทย อย่างวันนวมินทรมหาราช น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย เป็นเลขที่ยังไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนนะคะ เตรียมลุ้นโชค สลากรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เลยค่ะ ขอเลขมหามงคลเลขวันสำคัญอีกหนึ่งวันของเดือนตุลาคม นั่นก็คือเลขวันเสด็จสวรรคต ครบ เก้า ปี ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่เก้า น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย พร้อมเปิดเผยแนวทางเลขเด็ดเลขมหามงคล ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้พระราชทานชื่อวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ลงในประกาศในราชกิจจานุเบกษา เนื่องจากวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคต ครบรอบ เก้า ปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่เก้า ว่าวันนวมินทรมหาราช ตามที่ทางรัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา จึงเห็นสมควรกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมทุกปี เป็นวันนวมินทรมหาราช สำหรับในเดือนตุลาคม เลขมหามงคลที่เราจะพลาดไม่ได้เลย คือเลขจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์เล็ก ในสมเด็จพระมหินทราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยพระองค์ทรงพระราชสมภพในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และได้ทรงเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี พศสองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า ด้วยพระชนมายุอยู่ที่ แปดสิบแปด พรรษา และประเทศไทยได้ตั้งให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันนวมินทรมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ โดยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ได้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ ห้าสิบสาม ตามประวัติศาสตร์ไทย ได้ทรงขึ้นครองราชย์ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน ปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และได้ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐที่ครองราชย์ยาวนานที่สุด มากที่สุดตลอดกาลในประเทศไทย พระองค์ได้ทรงงานอย่างหนักเพื่อดูแลประชาชนคนไทย ด้วยพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆ ทำให้ประชาชนคนไทยทรงรักและเคารพพระองค์อย่างมาก และได้ยึดถือคำสอนของพระองค์อย่างเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตจวบจนปัจจุบัน ซึ่งเราสามารถนำตัวเลขมหามงคลเหล่านี้มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลขสองตัวที่เราแนะนำคือ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ หนึ่งสาม ห้าเก้า แปดแปด และ ห้าสาม ในส่วนของเลขสามตัวตรงๆที่เราแนะนำคือ ห้าหนึ่งสอง สี่เจ็ดศูนย์ ห้าห้าเก้า และ สี่แปดเก้า นอกจากนี้ในเดือนตุลาคมยังเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า โดยพระองค์ได้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล และพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และเป็นสมเด็จพระอัยยิกาเจ้า ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สำหรับพระราชประวัติของสมเด็จย่า พระองค์ทรงพระราชสมภพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และได้ทรงเสด็จสวรรคตในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สิริพระชนมายุอยู่ที่ เก้าสิบสี่ พรรษา ซึ่งเราสามารถนำตัวเลขมหามงคลเหล่านี้มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลขสองตัวที่เราแนะนำคือ สองหนึ่ง สี่สาม หนึ่งแปด สามแปด และ เก้าสี่ ในส่วนของเลขสามตัวที่เราแนะนำคือ สี่สี่สาม และ ห้าสามแปด และในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ยังเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช โดยพระองค์นะคะ ได้ทรงประสูติในวันที่ แปด ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และปัจจุบันได้ทรงมีพระชนมายุอยู่ที่ สี่สิบสอง ย่าง สี่สิบสาม พรรษา ซึ่งเราสามารถนำตัวเลขมหามงคลเหล่านี้มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลขสองตัวที่เราแนะนำคือ ศูนย์แปด สองห้า สี่สอง และ สี่สาม ในส่วนของเลขสามตัวตรงๆที่เราแนะนำนะคะ คือ ห้าสองห้า สามารถนำเลขมหามงคลเหล่านี้มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขมหามงคล เลขรหัสประจำพระองค์ ซึ่งเป็นเลขรหัสประจำตัวของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ที่ยังไม่เคยออกมาก่อน เพราะในช่วงต้นปี ได้ออกเลขรหัสประจำตัวพระองค์ไปถึงสามชุด ในงวดนี้ จับตาเลของค์พา และเลของค์ทีไว้ให้ดีๆนะคะ สำหรับรหัสประจำตัวพระองค์ คือรหัสที่ใช้เรียกวิทยุสื่อสาร และออกหมายกำหนดการ โดยที่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ จะได้รับรหัสประจำตัวพระองค์ไม่เหมือนกัน ซึ่งมาในรูปแบบของเลขชุดสามตัว โดยแต่ละพระองค์มีเลขประจำตัวดังนี้ รหัส เก้าศูนย์หนึ่ง เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่สิบ รหัส เก้าศูนย์สอง เป็นของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ หรือพระบรมราชินี รหัส เก้าศูนย์สาม เป็นของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี รหัส เก้าศูนย์สี่ เป็นของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร รหัส เก้าศูนย์ห้า เป็นของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รหัส เก้าศูนย์หก เป็นของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี รหัส เก้าศูนย์เจ็ด เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี รหัส เก้าศูนย์แปด เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี รหัส เก้าศูนย์เก้า เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ รหัส เก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ รหัส เก้าหนึ่งแปด เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และรหัส เก้าหนึ่งเก้า เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ สำหรับรหัสประจำพระองค์ที่เคยออกมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีเลข เก้าศูนย์หนึ่ง ของในหลวงรัชกาลที่สิบ เลข เก้าศูนย์ห้า ของสมเด็จพระเทพ เลข เก้าศูนย์หก ของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ และเลข เก้าศูนย์เจ็ด ของพระองค์โสม โดยเลขมงคลเลขรหัสประจำพระองค์ ในงวดนี้เหล่าคอหวยต่างเล็งไปที่ เลข เก้าหนึ่งแปด ของเจ้าฟ้าสิริวัณวลี และเลข เก้าหนึ่งเก้า ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อนำมาตีเป็นเลขเด็ด ในงวดที่กำลังจะถึงนี้ เลขท้ายสองตัว คือ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าแปด แปดเก้า เก้าเก้า หนึ่งแปด และ แปดหนึ่ง สำหรับเลขท้ายสามตัวตรงๆ คือ เก้าหนึ่งแปด และ เก้าหนึ่งเก้า สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสานัง อุอัคหะ นิมิตัง ขอให้สวดภาวนาร้อยแปดจบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ